รถไฟฟ้ามาแล้ว ว้าวโหฟ้าแลบนะครับ นี่แหละครับเมืองที่พัฒนาควบคู่กับธรรมชาตินะครับผม168นะครับผม ว้าว มาอัปเดตนะความสวยงามนะบนสวนนะครับ ดุสิตอรุณนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้นะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะวันนี้คือวันที่ 5 นะครับ กันยายนพ.ศ. 2568 นะครับผม ว้าว มาอัปเดตนะความสวยงามนะบนสวนนะครับ ดุสิตอรุณนะครับผม ฝนตกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ฝนตกแล้วครับ มีเม็ดฝนลงมาปล่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือก็บรรยากาศนะบนสวนนะครับ ดุสิต เซ็นทรัลพาร์คนะครับ มีเนื้อที่ 7 ไร่นะท่านผู้ชม โอ้โหนะวิวข้างบนนี่สวยมากนะครับ ผมมองเห็น รอบด้านนะครับวิวสวยๆนะครับ สะพานไทยญี่ปุ่นด้านล่างนะครับ โอ้โหนี่จอลายธงชาตินะครับสุดยอดนะ สวยมากเลย นะครับ มาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้ว นี่ครับ จุดฮีนใจของคนกรุงเทพนะครับสิ่งที่คนกรุงเทพ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่เลยครับ ด้านนี้ก็คือเซ็นทรัลนะ จะเป็นสำนักงานให้เช่านะครับ แล้วก็มี ห้างสรรพสินค้าอยู่ในตัวนะครับผม ด้านนั้นก็จะเป็นอาคารที่พักอาศัยนะแต่ยังไม่เสร็จนะครับผม ฝนตกแล้วฮะฝนลงเม็ดนะครับ ผมก็จะ เดินถ่ายรอบๆให้ดูนะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ด้านนู้นก็จะเห็นโครงการวันแบงคอกนะ ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมดุสิตธานี โรงแรมที่ อินโนเวทใหม่นะ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะเดินขึ้นไป เรื่อยๆนะไปดูบรรยากาศ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ลุยฝนครับวันนี้ เอาเริ่มมาแรงแล้ว <laughs> ฝน ตรงนี้ก็เป็นน้ำพุนะฮะ โอ้โหฝนตกมาแล้วท่านผู้ชม ขอหลบฝนแป๊บ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝน ตกเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะเดินดูบรรยากาศ ตรงนี้นะศาลาแดง อาคารที่เชื่อมสกายวอล์กที่เชื่อมต่อนะครับตึกเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม วิวที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็คือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับด้านล่างเป็นถนนพระราม 4อันนี้ เขายังสร้างมันยังไม่เสร็จนะ น่าจะทำเป็นสวนอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม รถไฟฟ้ามาแล้วว้าวโหฟ้าแลบนะครับ นี่แหละครับเมืองที่พัฒนาควบคู่กับธรรมชาตินะครับผม เมืองไทยถ้ามีตึกสูง ตึกเยอะแยะแต่ก็ต้องมีต้นไม้นะเพื่อฟอกอากาศ ด้านนี้เป็นโรงพยาบาลจุฬานะครับ ด้านหน้าของผมนี่ก็คือ ข้ามสะพานไปนั่นนะคือสวนลุมพินีนะครับผม ด้านนู้นจะเป็นทางไปคลองเตยนะ ตึกวันแบงคอกนะครับผม ตรงนี้ก็เซ็นทรัลปาร์ค ด้านบนจะเป็นสวนนะสวนลอยฟ้าขนาด7 ไร่นะครับผม สวยนะด้านบนขึ้นไปแล้วถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายให้ดูอีกนะเพราะว่าวิวสวยเหลือเกินนะครับ เอาวิวตอน หน้าหนาวเนาะไม่รู้ว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะที่กรุงเทพนะครับผม นี่ครับผู้คนก็เดินไปเดินมาแบบ คนออกคนเข้านะ ด้านล่างก็เยอะนะคน แต่ด้านบนช่วงนี้ก็3 ทุ่มนะคนก็จะเริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับ ด้านล่างนี่มี นะรถไฟฟ้าใต้ดินนะรถไฟ MRT นะ เดินเชื่อมต่อ คือว่าที่นี่เหมาะมากนะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินขึ้นมา บนสกายวอล์ก ได้เลยเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็ BTS ก็เดินมาเชื่อมต่อได้เลยโอ้โหสุดยอดมาก เป็นจุดที่แลนด์มาร์คที่เหมาะสมมากนะครับ โอ้โหนะฝนฟ้านะครับฟ้าแลบนะครับผม ตรงนี้เป็นแยกศาลาแดงนะฮะหรือว่าแยก สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะตรงนี้ก็จะเป็นถนนสีลมนะ คนมักจะ นักท่องเที่ยวนะครับมักจะมาที่นี่นะถนนสีลมนะครับ สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ
แถวนี้ให้คนได้เห็นคลิปของเก่าเนาะอาจารย์คุยเที่ยวสงกรานต์อย่างนี้ แม่เย็นสงกรานต์ต่าง
อันนี้ก็เป็นถนนสีลมนะฮะ มุ่งหน้าสู่นะครับ นราธิวาสราชนครินทร์นะครับผม หรือว่าไปทางนู่นเลยฮะ สุดนู่นเลยอะไรนะผมก็จำไม่ได้นะ ไปแยกสุรวงศ์ก็ได้นะไป ตรงไปวัดแขกนู่นนะ ว้าวนี่ถ้าเทศกาลสงกรานต์นะคนจะเยอะมากตรงนี้ครับ เต็มไปหมดนะครับ นักท่องเที่ยว สายไฟไม่มีแล้วครับโอ้โหเกาะกลาง ทำใหม่แล้วเนาะสวยมาก ปลูกต้นไม้นะ ว้าว โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับโอ้ฝนจะตกแล้วครับท่านผู้ชม